สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้นะครับมีเป็น Isuzu All New D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล Cab เตี้ยนะครับรุ่นปี สองพันสิบแปด ราคานะครับผมอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั้น เราได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูมาชมกันได้เลยนะครับอ่าสำหรับออปชันด้านหน้านะครับคุณลูกค้าหลายท่านคงจะคุ้นหน้ากันคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับก็จะเป็นระบบไฟ Daylight นะครับผมไฟด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับคิ้วก็คือ ยาวมาสุดตรงมุมไฟเลยนะครับก็คือจะมาชนกับมุมแก้มแล้วก็มุมฝากระโปรงพอดีนะครับ รุ่นนี้สวยมากๆนะครับผมสำหรับรุ่นโฉมหน้าตาแบบนี้นะครับส่วนตัวก็มีความชอบอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ เรียบร้อยนะครับผม อ่าแล้วก็มาดู ล้อนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยครับผม ล้อแม็กนะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับคุณลูกค้า ลองมาดูกันใกล้ๆนะครับผมยางนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด อ่า ล้อเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับ ขนาดยางนะครับผมสอง สี่ ห้า สี่สิบห้าขอบสิบแปดนะครับอ่าแม็กใหม่ยางใหม่ครับผมแล้วก็ซุ้มล้อด้านในนะครับ อ่าซุ้มล้อด้านใน โอเคครับผมสภาพใหม่เอี่ยมอ่อง อ่า เราก็ขายกันที่สภาพนะครับขายกันที่สภาพและเรื่องรับประกัน ให้หลังการขายนะครับ อ่าแล้วก็กระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก นั่นเองครับผม อ่าแล้วก็เป็นตัวโลโก้นะครับ Space Cab อ่าเป็นตัวแคปนั่นเองครับผม แล้วก็มือเปิดนะครับสำหรับตัว L นะครับผมมือเปิดก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่ว่ารถจะสีอะไรมือเปิดก็จะสีเดียวแบบนั้นนะครับ รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นแคปเปิดนะครับผม ดีแม็ก ต้องเป็น All New นะครับถึงจะเป็นรุ่นแคปเปิดนะครับอ่า เดี๋ยวดูข้างในกันก็กว้างนะครับผมแคปเปิดมาก็ข้างในก็กว้างพอสมควรนะครับ อ่าแล้วก็เรามาดูแผงประตูกันบ้างก็คือโฉมสองพันสิบแปดนะครับตั้งแต่ตัว L นะครับผมเรื่องเอ่อแผงประตูด้านข้างแล้วก็คอนโซลด้านด้านในนะครับผมคอนโซลกลางก็จะเน้นเป็นงานหุ้มหนังเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้เราก็ให้ดูตาม ตะเข็บประตูตามอะไรกัน ได้เลยนะครับ อ่าตามที่แจ้งนะครับเขาก็จะเน้นเป็นงานหุ้มหนังนะครับซะส่วนใหญ่นะครับยิ่งตัวท็อปก็ยิ่งหุ้มเยอะนะครับ โอเคครับผม อ่า ลองดูกันเรื่อยๆได้เลยนะครับอ่าให้กล้องแพนดูเรื่อยๆรอบๆได้เลยนะครับ ตามซอกประตูตะเข็บประตูต่างๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญนะครับเรา เอ่อจะนำรถคันนี้นะครับผมเข้าการรับการตรวจสภาพเหมือนกันนะครับรอคิวอยู่นั่นเองครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นเก๊ะด้านหน้านะครับก็จะหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเป็น เอ่อเอกสารนะครับที่อยู่ในเก๊ะอันนี้เราขออนุญาตไม่รื้อแล้วกันนะครับก็ลูกค้าคงเห็นอยู่แล้วนะครับผม อ่าโอเคครับที่ช่องใส่แก้วอ่าสภาพ ใหม่เอี่ยมอ่อง นี่ตามสโลแกน ส่วนเบาะนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมอ่าพอดีเมื่อกี้พูดข้ามไปนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเราไปดู แคปด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูแคปด้านหลัง กันบ้างนะครับเดี๋ยวส่วนภายในด้านนู้นเดี๋ยวเราจะวนไปดูด้านนู้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เบาะด้านหลังนี่คือจะเป็นเบาะหนังนะครับที่นั่งเป็นเบาะหนัง อ่ามีโลโก้ ดีแม็ก นะครับอยู่ด้านหลัง ตรงนี้นะครับแท้เลย อ่าโอเค อ่ะแล้วก็มาดูซอกประตูด้านหลังกันบ้างนะครับประตูแคปนั่นเอง ก็จริงๆแล้วนะครับรถแคปมันก็ไม่ใช่แคบจนเกินไปนะครับจริงๆรถแคปก็คือ สามารถผู้โดยสารนั่งได้เหมือนสี่ประตูนะครับเอ่อระยะคนนั่ง ได้เท่ากันแต่เพียงแค่ว่าอาจจะนั่งหดขานิดนึงนะครับแต่ว่าพื้นที่กระบะเราก็สามารถนำไปบรรทุกของได้อะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นรถกระบะสี่ประตู ข้างในก็อาจจะนั่งสบายแต่ว่ากระบะด้านหลังเราก็จะขนของได้น้อยลงขึ้นอยู่กับว่าคุณลูกค้าหารถไปใช้แบบไหนนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านหลัง สำหรับล้อนะครับล้อด้านหลังก็คือเป็นล้อแม็ก ใหม่เหมือนกันนะครับล้อแม็กใหม่ยังใหม่เหมือนกันอ่าแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะขนาดล้อกว้างกว่านะครับขนาดยางที่รัดมาก็จะเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ ขอบสิบแปดนิ้วนะครับ ก็ล้อแม็กด้านหน้าก็คือกว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับด้านหลังก็คือกว้างสิบนิ้วครึ่งอ่าตามสไตล์ ของล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับ อ่านี่ก็ดูซุ้มล้อด้านในกัน อาจจะเห็นแชสซีตัวถังนะครับ สภาพอยู่ ในการพร้อมใช้งานนะครับ โอเครถคันนี้ก็คือเป็นรถเดิมๆมานะครับคุณลูกค้าไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรมาเลยนะครับเพียงแต่ว่าเรา ได้ทำการเปลี่ยนล้อแม็กให้หนึ่งชุดนะครับ อ่ามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผมระบบเอ่อไฟเบรกด้านท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เมื่อเปิดท้ายก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม อ่าโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดู ภายในด้านนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า อ่าโอเคครับผม อ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูกันนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูกัน โอเคครับ
อันนี้เป็นรถเตี้ยใช่ไหมคะ
อ่าตัวนี้เป็นตัว cab นะครับผมมี cab เปิดได้เป็น cab ตัวเตี้ยนะครับ เอ่อจริงๆแล้วนะครับผมรถราคาแบบนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับก็ตามปีนี้ราคานี้ก็คือจะราคา พอๆกันนะครับไล่ๆกันเหมือนทุกที่ถ้าเราขายแพงกว่าที่อื่นเราก็ขายไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเราให้ดูเรื่องคุณภาพนะครับสำหรับรถที่เรานะครับผม อ่า ดูเรื่องคุณภาพดูเรื่องรับประกันหลังการขายอ่าพวกนี้นะครับพวกค่าใช้จ่ายบริการ ต่างๆนั่นเองนะครับเราก็มีให้กับคุณลูกค้า นะครับผมอ่ะมาถึงเรื่องเกียร์นะครับผมเกียร์นี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับแล้วก็จะเป็นระบบแอร์ manual นะครับผมแล้วก็เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นแบบ สองดินนะครับ อ่าแล้วก็มีแอร์แบ็กนะครับผมฝั่งทางด้านคนขับด้วยแล้วก็คนนั่งด้วยและเอ่อ signature เลยนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับผมเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับผม สี่หมื่นห้าพัน กว่ากิโลรถปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์น้อยจัดๆเลย นะครับผมแล้วก็ เอ่อด้านข้างนะครับอันนี้ก็พวกก้านไฟเลี้ยวอะไรปกตินะครับผมแล้วก็มี ชุดควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับนี้คือปรับเลนนะครับผมแต่ว่าต้องพับมือนะครับยังไม่ได้พับไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ เอ่อสูงต่ำนะครับระบบไฟด้านหน้านะครับ อ่าปรับสูงต่ำในโคมโปรเจคเตอร์ด้านหน้านั่นเอง อ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็น ชุดควบคุม กระจกนะครับขึ้นลงไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบ central lock นะครับ อ่าโอเค อ่าแล้วเดี๋ยวเราดูภายในกัน อีกสักรอบหนึ่งนะครับดูฝ้าเพดานอะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับรถเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูเครื่องยนต์กันครับ ฝ้าเพดาน
รับ ประกันเท่าไหร่อะคะ
ฝ้าเพดานนี้สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับผม แล้วก็เรื่องรับประกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์พร้อมกับแจ้งเรื่องการรับประกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
รถเข้าใหม่ใช่ไหม
เป็นรถเพิ่งจะเข้ามาใหม่เลยนะครับผมเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเรามี รถมาอีกเยอะนะครับทั้งปีเก่าและปีใหม่นะครับคุณลูกค้าต้องการปีต่ำๆปีลึกๆเราก็มีเข้ามาให้บริการนะครับ อ่าโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันใกล้ๆเลยนะครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแต่ว่ายังไม่มีเรื่องระบบเบรก เอ บี เอส เข้ามานะครับเพราะว่ามันเป็นเกรด L นั่นเอง อ่ะแล้วก็พวกแบตเตอรี่นะครับผมมีรับประกันนะครับเครื่องยนต์นี่คือมีรับประกัน กันให้สูงสุดนะครับสำหรับคันนี้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับรับประกันกันให้ถึง ระยะเวลาสามปีหรือในระยะทาง สามหมื่น กิโลเมตรนะครับผมอ่า เครื่องนี่เดิมสนิทเลยนะครับถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านคือเดิมจ๋ามาเลยนะครับไม่มีการแต่งมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็พวกน็อตคันหน้านะครับผมแผ่นเพจอะไรต่างๆนะครับผมอยู่ที่เดิมหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็น็อตฝานะครับผมน็อตแก้มนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับผมก็คือรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยตามสีห้องเครื่องหรือว่าสีภายในอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นสีรองพื้นนะครับผมจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถเหมือนรถรุ่นเก่าๆนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับเอ่อของเรานะครับก็มีรีวิวให้ดูเยอะนะครับผมสำหรับ ลูกค้าที่ไม่เคยเห็นรถนะครับผมแล้วเรานำรถไปส่งหรือว่าลูกค้าบางท่านที่ เอ่อมาดูรถคร่าวๆแล้วนะครับแล้วก็กลับไปรออยู่ที่บ้านแล้วเราก็เอารถไปส่งก็มีหลายท่านแล้วนะครับที่เห็นรถจริงๆวันรับรถก็ถูกใจนะครับก็ไม่ได้มีคำติแต่อย่างใดนะครับผม
เม็ดสีสวยมากนะคะคุณผู้ชม
อ่าเม็ดสีนี่สวยมากนะครับสีเดิมๆเลยครับผมคุณลูกค้าคันนี้สีเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดิมอะไรเดิมก็ไม่รู้ว่าจะต้องรีวิวแบบไหนนะครับเพราะว่ารถมันเดิมอ่าเราก็ไม่ต้องมีคำอธิบายอยู่แล้ว โอเคประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า รอยมาร์กรอยอะไรทุกอย่างนะครับผมตรงจุดเดิมทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวก่อนออกต้องเลี่ยมกว่านี้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวก่อนออกนะครับเราก็จะมีการทำสปาภายในให้ใหม่แล้วก็ขัดเคลือบสีลงเงาให้ใหม่นะครับเพราะว่าเอ่อรถก็ถ้ามาจอดหรือว่าเราเอามารีวิวอย่างเงี้ยรถมันอาจจะเปื้อนหรือว่าอะไรอย่างงี้นะครับคุณลูกค้าก็หายห่วงเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่อยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ฝากกันไปด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า แอล Captia สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมารีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาให้ดูให้ชมกันก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ